โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roleplay Grand นะหรือว่า RP Grand นะท่านผู้ชมนะเออโคตรทีโคตรอันตรายคนดูเป็นเกมแบบว่าแนวเอา roleplay นะครับคล้ายๆกับตัวเกม FiveM เลยนะท่านผู้ชมนะเออเอาเรื่องจัดๆนะคนดูก็เอ่อเปิดเล่นบนมือถือนะทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนว roleplay เนาะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นออนไลน์นะครับท่านผู้ชมนะเออตอนนี้ผมผมดูที่ผมกดเปิดเสียงอะไรอ่าซื้อ battle pass ได้อะไรพวกนี้นะมี home มี garage เหมือน FiveM เลยนะครับ นะท่านผู้ชมอย่างแรกเราก็เรียกรถก่อนนะครับ point โอเค location mark location นี่มัน mark location ให้เราแล้วเราต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม ไหนว่าตอนนี้เราอยู่ไหนนี่ โอเคเราต้องเดินไปนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เย้ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะไอ้นั่นน่ะ เชโดมันยิงกันกับใครวะคนดู เอาดิเอาดิ What the heck เอาว่ะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมนี้เลยวะ ไป เรา เอส ตี อ่า เอส ตี เอส ตี เอส ตี ไปโหลดกันมาได้นะคนดูนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายใต้คลิปด้วยคนดูเกมนี้โอ้ผมลืมอาจจะอาจจะเปิดเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแต่แป๊บนึงผมปรับก่อน กดเปิดเสียงเอาเฮ้ยเกม What the heck เป็นอะไรอ่ะ เอาเกมค้างนะนี่คนดู เฮ้ย แป๊บนึงนะฮะ เกมค้างเฉยเลยว่ะโอ้โหอะไรวะ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนึงนะ เอาละมาคนดูโอ้โหเมื่อกี้นี่มันเด้งรุดนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ยอ่ามันให้เราไปไหนนะภารกิจแรกอ่า call vehicle เหรอ point map โอเคนี่ไงนี่ไงเดินฝั่งนี้นะครับนี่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  มันบอกอยู่สามร้อยกว่าเมตรนะเกมนี้สามารถทำอาชีพต่างๆได้นะท่านผู้ชมนะเออ นี่ก็เป็นข้อดีของเกมนี้สินะ <laughs> ไปลุย นี่ ชกได้ด้วยนะคนดูในเกมนี้ แต่เสียงเกมมันไม่ออกมันเป็นอะไรวะลูกพี่แต่บอกเลยว่าภาพสวยนะคนดูไปแต่ตอนแรกเราจะต้อง เอ่อไปเอาของตัวนี้ก่อนนะ เกมมันก็จะมืดแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ ต้องเปิดเปิด X mode ไหม โอเคต้องเข้าฝั่งไหนวะ โอ้แต่ภาพสวยใช้ได้คนดูบอกเลยมีอาชีพให้ทำด้วย คือแต่ก่อนผมเล่นไปแล้วบน iOS นะตอนนี้เพิ่งจะเอ่อมาทดสอบบน Android บ้างนะฮะท่านผู้ชมนะเออ ตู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  นี่นี่เห็นไหมคนกำลังทำงานอยู่นะครับนั่นคือผู้เล่นนะโอ้มันให้เราทำงานก่อนสินะโอเค call vehicle point ก็คือจุดนี้แหละ interact อ๋อต้องทำงานก่อน get job boy ก่อนนะเว้ย what the heck เพื่อมีเงินไปเรียกรถนะท่านผู้ชมนะโอเค ฟ้าบ <laughs> กูจะรู้อะ roleplay ของแท้ต้องทำงานด้วย ดูดูนี่นี่ก็คือชื่อผู้เล่นคนอื่นนะครับอ่าแนวเกมมันจะเหมือน Vice City แหละคนดูนะเอาจริงๆอ่ะ คล้ายๆคล้ายๆทำงงทำงานทำ job รับ job อะไรพวกนี้นะครับ ปั๊บไป ว้าว กระโดดได้ กระโดดได้ดาอะไรดา ปึ๊บใส่โจเด มาตรงนี้ โอเค very good เรียบร้อย <coughs> เก็บของชิวๆ นี่เก็บของชิวๆ หัวตึง ปึ๊บ ไป ผมมาวางครับสวย ฝั่งนู้นนะฮะ เออใช้ได้นะเกมนี้ เออ ทำงานแล้วเมื่อไหร่เราจะทำงานซิดวะเนี่ยคนดูงงอยู่นะ นี่ก็จะค่ำแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ โอเค มันบอกว่าอะไร Get job loader mark point เหรอ อ้าว คนดูผมว่าแล้วผมไปเลือก get job อะจริงๆมันควรไปนี่ก่อนนะ call car นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่เราเรียกรถได้นะครับท่านผู้ชมนะ จะลาออกเว้ย อันนี้ shop นี่ work มีทำงานหลายที่นะ ทำรถบงรถบัสอะไรพวกนี้ก็ได้นะฟาร์มนี่เห็นไหม ฟาร์มขับรถแล้วก็ทำเป็นคนตัดไม้ขุดเหมืองนักตกปลา นะครับขับรถบรรทุกทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเรื่องจัดๆเดี๋ยวแป๊บนึงผมเรียกรถก่อนดิ Open the quick โอเค quick access ตรงนี้ นี่ไหนล่ะเรียกรถ อ้าว อ๋อตรงนี้หรือเปล่าเออนี่ไง โอเค มันต้องซื้อรถก่อนนะไม่มาไม่กาลาดก่อนคอเวอร์ให้ขึ้น สวย เย้โอ้โห กูไปนั่งทำงานตั้งนานปะโถเอ้ยรถอยู่ตรงนี้นี่เอง ทางออกอยู่ไหนนะที่นี่ ไปไปไปนี่คือรถเรานะครับคนดูผมออกจากอาชีพแล้ว ปั๊บกระโดด ไม่ทำเว้ยงานนั้นน่ะ ไม่ใช่งานของเรา ไหนขึ้นรถตรงไหนนี่โอเค เย้ very good ไปเลยครับเราที่นี่ เอาเว้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคนดูโอ้โหภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไป นี่เราจะไปไหนทีนี้ Get to loader work โอเค loader work อยู่ไหนนะที่นี่ loader work นี่หรือเปล่า loader work เดี๋ยวดูดิ loader work นี่ใช่ตรงนี้ไหมนี่ ไหน set mark ดิกดซูมดูก่อน loader work อยู่ตรงนี้แน่เลย โอเคผมขับรถไปก่อน มาจอดตรงนี้นะครับที่จริงมันเราควรเอารถมาจอดตั้งนานแล้วตรงนี้นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงคนทำเหมืองนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ นี่เป็นพื้นที่สีเขียว Green Area ดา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  เย้โอเค Get point ตรงนี้เข้างานเลยดีครับ Interact สวย Get job อันนี้งาน Loader Work ใช่ไหมคนดู โอเคต้องเริ่มทำงานแรกนะครับ เมื่อกี้นี่เราทำไปแล้วแต่เราข้ามขั้น quest ไงคนดู <laughs> จริงๆมันต้องมานี่ก่อนนะครับ เย้ very good ไปไปไป จริงเราไม่ต้องทำนานขนาดนั้นก็ได้นะเนี่ยนะ โอเค Buy coach โอเคซื้อชุดสินะนี่ shop เฮ้ย ไหนน่ะ coach นี่ซื้อชุดก่อนเลย เฮ้ ดีนะมี เอ็น พี ซี คอยช่วยเรา เฟรมโทรศัพท์มือถืออย่างนั้นเหรอ award อ๋อรับภารกิจรายวันนะท่านผู้ชมนะ นี่ อ่า โอเคทีนี้ไปตรงไหนต่อ backpack นี่เหรอใช่ไหมใช้ ตั๋วนี้โอเคฟรี open โว้ได้รถว่ะโคตรเท่ เย้ action ทำอะไรต่อตอนนี้ Make vehicle tuning โอเคไปที่ tuning shop มันบอกให้เรากดขึ้นมาใช่ไหม กดตรงนี้นี่ว่ะ tuning shop โอเค ไหนว่าฟืน request อ๋อตรงนี้ my garage นี่ไปจูนรถนะฮะ โอเค ทีนี้เราไปทำอะไรต่อ อ๋อมาที่ที่จูนรถนะนี่ วู้ฮู้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหรถแถวนี้แม่งเต็มเลยว่ะ คืออะไรนี้ เอาไม่ได้ แป๊บหนึ่งคนดูเกมนี้มันเกมออนไลน์อยู่นะท่านผู้ชมนะ garage นี่ tuning tuning shop อ๋อต้องต้องเรียกรถมาก่อนนะครับ ไหนว่ากดเรียกรถยังไงนี่ Interact อ่าผมลืมว่าวิธีการกดเรียกรถเมื่อกี้เนี่ย แต่ต้องไปที่ My Garage ก่อนหรือเปล่า นี่ไง Call Vehicle นี่เรียกรถมาก่อนครับ อยู่ในของรถพรีนี่ไง Yeah very good ไป ขึ้นรถจ้า อ้าว ไปอยู่ฝั่งคนขับเถอะมึงจะไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย จะรู้อ่ะ ขึ้นครับที่นี่ ตัว โอเค แถบกาลาด นี่ไมกาลาดนี่มันให้เราจูนรถก่อนนะเกมตอนนี้ ซื้ออะไร ใส่หมดแล้วตอนนี้บอกเลย shop market โอเคไป point จุดต่อไปนะครับคนดูที่เราต้องไปนะ point มาแล้ว วู้ฮู้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้นะแต่หลักๆผมจะเล่นเล่นตาม quest ก่อน quest ก่อนนะฮะ อ้าวเรื่องจะจัดมา สวยโค้งนี้ไป ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหสองกิโลเลยเหรอ พี่ผมไปทำ quest ไกลแท้ ผมว่าระบบระบบขับเกมนี่แม่งไม่ค่อย work ว่ะ ไม่ค่อยเนียนเอาเสียเลย โตกะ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 โตชีไปโตโตปูสาม บีกันนี้ ลงรถครับ ขึ้นรถครับ เนี่ยเกมมันชอบหลอดนะคนดูเวลามันขึ้นรถเนี่ยมึงบ้าหรือไงวะ มันต้องเอ่อ เข้าไปใกล้ๆตรงนี้นะขึ้นรถครับทีนี้เออมันต้องอย่างนี้ ไปครับ <coughs> อีกสองกว่าโลกว่านะ โอ้โหเราเพิ่งทำงานรับจ็อบที่จริงเกมนี้มีแบบให้รับจ็อบเยอะนะแล้ว map ค่อนข้างใหญ่นะคนดูดูดิดู map ดิ โคตรใหญ่อะดูดิ โอ้ map ใหญ่จริงคนดูเกมนี้นี่รับรองว่าซิ่งแน่นอนนะครับ สนุกสนุกใช้ได้ผมคิดว่านะ เกม map มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย เย้ แนว roleplay นะ roleplay roleplay จี ที เอ เหมือนเหมือนบน จี ที เอ บนมือบนคอมพิวเตอร์อะ <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้ เอาเว้ย เว้ย ลอยเสาไฟฟ้าไปแล้วหนึ่ง ตาโปยตาโปยปูสาม หนึ่งจุดสี่โล ทำไมมันไม่ใกล้ขึ้นเลยวะเนี่ยคนดู ขี่ไกลอยู่นะเกมนี้แบบเมืองค่อนข้างแบบเกมมันเป็นแบบขับรถระหว่างเมืองก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ไกลจริงบอกเลย ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมแบบว่าแนวแนว roleplay อะไรคนดูมันต้องขับรถขับลาซะหน่อย เออ พังไหมเนี่ยรถ ว่าไตรเฮก ได้อยู่ได้อยู่ขับลัดทุ่งลัดทุ่ง มันมีสะพานข้ามอยู่นะตรงนี้ใช่ไหม นี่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  เย้เอ้ยเลี้ยวยากแต่ว่าเฮ้ย ว้าเรามาที่ซอยไหนวะเนี่ย อู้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  ถอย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  มายากอยู่นะกว่าจะมาถึงเนี่ย มายากแต่มาได้ เข้าไปในซอยครับ เย้ จอดครับ ลงรถดิ วู้ฮู้ อ้าวเรื่องโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม อาร์ พี Grand นะหรือว่า Roleplay Grand นั่นเองนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับอ๋อเออท่านผู้ชมเป็นเกมมือถือนะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติง